สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ BYD ประกาศขึ้นราคารถยนต์ที่จีนปีหน้า สวนทางกับ Tesla และ Nio ที่ประกาศลดราคา การประกาศขึ้นราคารถยนต์ในปีหน้า ไม่ได้มีขึ้นแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ตามที่หลายท่านเห็น แต่ยังเกิดขึ้นในประเทศจีนด้วย โดยมี BYD เป็นผู้ประกาศนโยบายดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมระบุว่ามีความจำเป็นต้องขึ้นราคารถยนต์ในกลุ่ม Dynasty Ocean และ Denza รุ่นละ สองพัน ถึง หกพัน หยวน หรือราว หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป BYD ให้เหตุผลสนับสนุนว่ามี สอง สาเหตุที่นำไปสู่การขึ้นราคาประกอบด้วย ราคาลิเธียมซึ่งใช้ในการทำแบตเตอรี่พุ่งสูงขึ้นจากตันละ ห้าหมื่น หยวน หรือราว สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตันละ หกแสน หยวน หรือราว สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท นอกจากนั้นภาครัฐยังยกเลิกการให้เงินสนับสนุนรถยนต์พลังงานทางเลือกด้วย เดิมทีรัฐบาลจีนให้เงินสนับสนุนรถยนต์ขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดคันละ สี่พันแปดร้อย หยวน หรือราว สองหมื่นสามพัน บาท และ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หยวน หรือราว หกหมื่นสองพัน บาท สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี มีรายงานข่าวว่าปัจจุบัน BYD มียอดจองรถยนต์รอส่งมอบคงค้างมากกว่า ห้าแสน คันในประเทศจีน ซึ่งอาจใช้เวลาราว หก เดือนถึงจะส่งมอบรถยนต์นี้ได้ครบทั้งหมด หากมีผู้ใดต้องการซื้อ BYD ในราคาเดิมอยู่ ยังทำได้ด้วยการจองรถยนต์ก่อนวันสิ้นปีนี้ มีประเด็นที่น่าสนใจด้วยว่า ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่แบรนด์อื่นกลับประกาศลดราคารถยนต์ในจีนทั้ง Tesla ลดราคาโมเดล สาม และโมเดล Y ลง หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นแปดพัน หยวน หรือราว หกหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อีกรายคือ Nio ที่ประกาศมอบเงินอุดหนุนมูลค่า หกพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หยวน หรือราว สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง หกหมื่นสองพัน บาท ให้กับผู้ที่ซื้อรถยนต์รุ่น อี เอส แปด อี เอส หก อี ซี หก อี ที เจ็ด และ อี เอส เจ็ด ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นี้